ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ซีทุกท่านนะครับผมช่องซากุระ family นะครับนี่น้องทุนหัวงองแงนะ
วันนี้จะได้กิน แคนตาลูป
แคนตาลูปครับ
จาก
คุณพี่กิ่ง
คุณพี่กิ่ง
นี่นะครับ
คุณกิ่งนะคะ คุณกิ่งนะแคนตาลูปมาให้
แคนตาลูป แคนตาลูป
แคนตาลูป
พูดผิดนะ
แคนตาลูปนะคะให้แม่พังซากุระกับทูนหัวนะคะ
ครับนี่นะ อันนั้นแบ่งให้ป้าองศาอีก
ป้าวงศาด้วยเอาทูนหัวกินก่อน อันนี้ป้าวงศาเนาะ
ครับ
ป้าวงศาไม่ต้องกินเยอะ
ถือ
เอาไป
ยำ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 
ซากุระก็ไม่ต้องให้กินเยอะหรอกท้องเสีย
ซากุระท้องเสียนะครับ
เพิ่งหายเพิ่งหาย
ขึ้นขึ้นขึ้น
เห็นเขากินเป็นไหมเอ่ย กินเยอะก็ไม่ดีเด้อผลไม้
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ชอบบ่
นี่ครับให้กินแล้วนะครับ
ได้เลยนะเมื่อกี้นะคือเฮ้ย หัวยังไม่กิน กินแต่กล้วยด้วยนะ กินแต่กล้วยด้วยนะ
ใช่ปะ นี่ เอ๊ะ แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะ
แซ่บแซ่บ เอาอีกไป นี่
จบจบ จบจบ
มาหาคนละ
ตามมาเป้าองศาหน่อย
ไปป้าองศา
ทานแล้ว
กันตุกันตุ พุงไม่มีรสนะครับผมพุงเต่งตึง นี่นะครับ ให้ทานแล้วนะครับผมนี่นะครับ ป้าวงศา โอ้ยายบอกแซบแซบอีหลีเด้อขอบคุณคุณพี่กิ่งเด้อ ขอบคุณคุณกิ่งมากเลยนะครับผมที่ เมตตาครอบครัวซากุระนะครับ เมตตา แม่วงศาด้วยนะ หมดแล้วบ่โอ้คือไม่ ไปถอยถอย โอ้แม่วงศา
คะแนนคะแนนค่าว่ากันนะคะ ทองแกเรียบร้อยแล้วถ่ายรูปไว้แล้ว คะแนนค่าหญ้า
หมดแล้วบ่ ขอบคุณแล้ว ขอบคุณคุณพี่กิ่งครับ
ของความเจ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ครับทุนหัวขอบคุณแล้วนะครับ ผมก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ขอให้คุณพี่กิ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้อย่าจนนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น <laughs> นอนตื่นให้ได้เงินแสนอีกแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผม ทุนหัวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเสียง เสียงซากุระ สวัสดีค่ะ สวยเสียง เสียง เสียงดังๆเสียง ไม่เสียงเลย โอ้โห ขอบคุณครับ บ๊ายบาย